สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบุญส่งวนดิน
บุญส่งปุงดิน ป้อมปุงดิน
โอ้ป้อมปุงดิ่ง
วันนี้เรายังไงครับ มาสำรวจภารกิจ
สำรวจ
จ้า
ที่
เดิมที่เราทำไป
จ้าโลแมง
เป็นภารกิจประจำดีกว่า
ครับ
ใช่
ภารกิจประจำของเราเลยก็คือการล่อแมงจากธรรมชาติเนาะ
ทำประจำ
ครับ
จ้า
อ่ะดูซิมีไหมมีไหม วันก่อนเราก็มารีวิวให้ทีนึงแล้วว่าสำเร็จใช่ไหมภารกิจสำเร็จ
โอ้โห
มีไหมครับ
มีเยอะ
นี่ ของมาเลยมีนะครับ
มีนะครับมีนะครับ สรุปแล้วก็คือมีนะครับเนี่ย
จ้า
นี่คืออะไรครับบุญส่ง
นี่
เอามาใกล้ๆให้ผู้ชมดูใกล้ๆหน่อยครับ
แมงกุดแมงกุด
แมงกดแมงวันลายโอ้เจ้า
พี่บุญส่งปรุงดินแอบเอาไข่มาใส่หรือเปล่า
แอบเอามา
no
ไม่มีแอบเลยครับมาวาง
ของจริงใช่ไหมไม่ได้เมค
ของจริง
จ้า
ใช่ไหม
วันนั้นก็ถ่าย
จ้า
ไม่ได้หลอกชาวบ้านใช่ไหมเนี่ย
ครับ
จ้านี่เราก็โล่อีกอันนึงนี่
อ๋ออันนั้นคือ
เพิ่งมาล่อ
อันใหม่เนาะ
ครับอันเก่า
จ้า
แต่อันนี้ก็คือ1
ไปเลย
อาทิตย์ก็จะเป็นอย่างนี้
อย่างนี้
จ้า
นี่เราก็ต้องเอาไปขยายในบ่อใหญ่
ไปขยายในบ่อแล้ว
จ้า
แล้วก็
ก็มาล่ออีก
เราก็มาล่ออีกคือเราทำให้ดูเป็นแบบนี้
ถ้าไปดูตัวอย่าง ทุกอาทิตย์
บอกสูตรหน่อยครับ
<laughs> ก็
สูตรตัวนี้
ถ้าคนไม่มีพวกแป้งไม่มี
แป้งข้าวเหนียวซื้อได้ไหม
ใช่ ได้
ได้ลอง
ถุงเท่าไหร่อ่ะถุงไม่กี่บาทเลย
ถุงละ20 กว่าบาทเอง22 บาท
แป้งข้าวเหนียวแล้วมีอะไรอีกครับลำ
จ้ะ
มีลำ
ลำ มีเศษข้าวเศษแกงที่เหลือ
อ๋อเศษอาหารในบ้านเนาะ
ครับเป็น
ใช่
เศษอาหารที่ต้นทาง
อาหาร
จ้ะ
มีอะไรอีกครับมี
แล้วก็น้ำ
น้ำจุลินทรีย์
อ๋อน้ำจุลินทรีย์เอามาจากไหนอะน้ำจุลินทรีย์ก็กากน้ำตาลใช่ไหมอะ
จ้ะ ใช่กากน้ำตาล
น้ำตาล
กากน้ำตาลหมักกับอะไรอะหมักกับไอ
แป้งหมักอะไรก็ได้มันอยู่
หมักกับแป้งกับอะไรเนี่ยนุ่นเต็มไปหมดเลยนุ่น
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ติดตรงนี้
ครับ
ตัวเล็กก็มี
นั่น
เปิดตรงนู้นให้ดูตรงนู้นหน่อย หมักกับแป้งหมักกับถ้าให้ดีนะหมักกับผลไม้รสเปรี้ยวใช่ไหม
ผลไม้
จ้ะ
ครับ
มันชอบกินเปรี้ยวๆ
ส้ม ส้มกล้วยอย่างงี้ก็ได้
มะละกอกล้วยส้ม
อะไรได้บดขอให้เป็นผลไม้ได้
ใช่
ใช่ ทีนี้ก็ยำ
จ้ะ
อันนี้ที่เห็นพี่บุญส่งใส่
นี่ นี่ตัวใหญ่มันไม่เท่ากันเพราะมันอาทิตย์มาก่อน
มันมาก่อน
ใช่มาก่อน
ไม่แล้วนี้ที่บุญส่งทำนี่เป็นตัวไหนเนี่ย เป็นตัวเป็นผลไม้ที่เราใส่คืออะไรเนี่ย
กล้วย
คือกล้วย
กล้วยเนาะเป็นกล้วยน้ำว้าเ
กล้วย
กล้วยว่า
ห็นหิ้วเป็นเครือเลยนี่
ครับ
ซื้อตัวมันงอมมาแล้วนะ
ครับ
บางทีก็ให้มา
แล้วแต่แล้ว
อ๋อบางทีก็ให้มา
เขาก็ให้มาก็ให้แค่10-20
จ้ะ
บาทอย่างนี้เงินน้ำใจ
นู่นบางทีเราก็ไปเอาตามธรรมชาติ
อ๋อกล้วยป่าอ๋อกล้วยป่า
<laughs> กล้วยป่า
นี่เป็นของเราอะกล้วย
แต่ว่ามัน
นี่กี่วันแล้วเนี่ย
อาทิตย์หนึ่ง
ไม่ถึ งที่5 วัน ก็เนี่ยมาวันนั้น3 4 4 5
อ๋อนี่เพิ่งทำครับ
2 วัน
จ้าเพิ่งตาม
2 วันประมาณ
ตัวอ๋อนี่เพิ่ง2 วันเองเหรอ
2 วันที่ถ่าย
จ้า
มี
ที่เนี่ยมาถ่ายนะ
ไข่หรือยังอ๋อเห็นนะเนี่ยนี่เหลืองๆนั่นไง
เห็นเริ่มแล้วเริ่มมาแล้วครับ
จ้า
วางอยู่นั่นไงโอ้แต่ที่ไข่ก่อนนี่คือแมงวีนะ
จ้า
ที่แมงวีมันไข่ก่อนก็เป็นตัวก่อนเพราะว่าวงจรชีวิตมันสั้นกว่าเนาะ
จ้า จ้า
แต่ว่าเนื่องจากกลิ่นมันแรงไอ้ตัวนี้ก็มาตอมกันนะ
อืม
อ๋อเริ่มไข่เอานั่นไงนั่นไงไข่ที่ป้อมชี้น่ะเหลืองๆเนี่ยติดนั่นน่ะมันไข่ตรงนี้แล้วก็มันก็เดินลงไปถูกไหม
จ้า
ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะเอา เอาไปวันหลังแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวนี้เข้าไปก่อน
จ้ะ
ก่อน
จ้ะ
จากนั้นก็เอาตัวใหม่เข้ามาวางฝั่งนู้น
แล้วก็ มาวางไว้ที่เก่า
จ้ะ
คือเราล่อให้ดูเป็นประจำเป็น
ตัวอย่าง
จ้ะ
ตัวอย่างเพื่อที่จะให้อะไรนะครับป้อมเชิญชวนให้เพื่อนๆมาทำ
จ้ะเชิญชวน มาทำ เลี้ยง
เลี้ยงหนอนแมลงวันลายเพื่อกำจัด
หนอนแมงวันลาย
ให้จัดขยะ
ขยะอินทรีย์ที่
ต้นทาง
ต้นทาง
ต่างๆ แล้วก็
ด้วยลุงปรุงดินป้อมปรุงดินและ
ครับ
บุญส่ง
ปรุงดิน
ปรุงดิน เราก็เอาพวกนี้ไปทำดินปลูกอะไรครับ
ปลูก
ปลูกผักสลัดเนาะ
ผัก
จ้ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราวันหลังเราจะไปรีวิวแปลงสลัดเราให้
ท่านผู้ชม
เพื่อนๆดูเนาะให้ท่านผู้ชมดูเอาพี่บุญส่งชวนหน่อยครับชวนหน่อยช
จ้ะ
ชวนเลย
<laughs>
<laughs> ไอ้ป้อม
มา
วนให้ทำ
ปลูกผักกิน
ปลูก
ปลูกผักกินกันเอง
กัน
ครับ
จ้ะ
แล้วก็เลี้ยงอะไรครับเลี้ยงแมงวัน
เลี้ยง
เรื่อง
ลาย
หนอน
เราครับ
เนาะเลี้ยงไส้เดือนด้วย
แต่เดือน
จ้ะ
ยากไหมพี่บุญส่งยากไหมบุญส่งปรุงดิน
ก็ไม่ยากคนเป็นแล้วก็ไม่ยากรู้นะครับ
อ๋อเป็นแล้วไม่ยากนะ
จ้ะ
แต่คนไม่เป็นนี่อาจจะมันยากหน่อยนึงมัน
แบบ
อ๋อ
กลัวมันตาย
งือกักกัก
อ๋อ
แต่เวลาเป็นแล้วมันก็ง่าย
ถ้า อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็จะมี แนะนำตลอดมีวิดีโอแนะนำ
นี่นะ
จ้ะ
ตลอด
ทุกอาทิตย์มาดูทุกอาทิตย์แล้วก็
ก็ติดตามเราได้นะ
ครับ
พอติดตามเราก็จะทำเป็นเองแหละเนาะ
จ้ะ
ครับ
แล้วก็ขยะมีเยอะไหมขยะอินทรีย์ขยะอาหาร
เดี๋ยวลองมันมี
โอ้ก็เยอะ
มีที่ไหนบ้างอ่ะมีที่ไหนบ้างอ่ะแนะนำหน่อยได้ไหม
ตลาดลองมีคนรู้จักไปเอามันก็ ที่ตลาดที่เขาขาย
ที่ตลาดที่ร้านอาหาร
อะไรก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารร้านอะไรที่ขอเศษเขาที่เหลือน่ะ
จ้ะ อาหารตามสั่งอย่างเงี้ย
เขาให้ง่ายๆหรือว่าเขาห่วงไหมของพวกนี้
โอ้เขาไม่หวงหรอกเก็บให้เขาเขาไม่หวงหรอก
ไม่หวงไม่หวง
<laughs> เก็บให้เขาให้
เขาให้เลยนะเขาแบ่ง
จ้ะ
เลย
เลยใช่ไหม
ครับ
ให้เลย
อ๋อ เป็นเพราะว่าพี่บุญส่งรูปหล่อหรือเปล่าแม่ค้าเลยไม่ห่วง
อืม
<laughs>
อ๋อ หรือว่ายังไงครับ
ไปคุยไปอะไรเขาก็ให้
หรือว่าเขาว่าเห็นเราช่วยเก็บให้อะไรให้ป่ะ
ใช
ช่วยเก็บช่วยอะไรให้ช่วยเขา
่
บางทีเราไปเอาแป้งเขาก็เราอยากจะให้เงินบางทีเขาก็ไม่เอานะ
ยกของยกอะไร เขาก็
ไม่เอา
ไม่เอาแถมมะพร้าวมาอีกต่างหากนะ
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างครับกินมะพร้าวไปไงครับ
โอ
โอ้
้
ไม่รู้
สบาย
สบายเลย
<laughs> มะพร้าวนี่แย่งกันเลยครับ
โอเค โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเอาตัวนี้เข้าไปในนู้นเนาะเอาเข้าไปในบ่อใหญ่เนาะโอเคครับยกไปเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาตัวใหม่
ครับ โอ้ใหญ่ สมัย
มาแทนที่อันนี้ก็ทิ้งไว้อย่างนี้ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ออกแล้วก็เอาแล้วก็มาต่อหนึ่งครับ
เอาแต่อันนี้ไปครับอันนี้ไม่ต้องเอาไปแล้วครับเราเอาแต่อันนั้นไปที่ป้อมเอาไปนั่นแหละครับ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเอาไป ใส่ยังไงเนาะ
ครับ